เองนะโอเค
ยกยกเว้นหน้าขาว
อ่ะหน้าข่าวก็ได้
แมวหน้าขาว
หน้าดำหน้าด
อุ้ย เออหน้าดำก็ดีอ่ะอ่ะทุกคนแชร์
หน้าดำ เคเค
โอเคไหมยังไงตอนนี้ต้องชนะอยู่แล้วแหละดูสภาพแล้ว
เพลงนี้ร้อง
แต่ถ้าเออน่าจะ
มีใครรู้จักเพลงสตาร์บัคหรือเปล่า
แป๊บแล้ว
ไปตรงนั้น
เอาเอาแป๊บนึงซื้อของตรงไหน
มีใครรู้จักเพลงสตาร์บัคหรือเปล่า
จาก
อะไรนะ
มา จาก
ไม่รู้จักหรอ เพลงโคตรแก่เลย
โอ้โห
อุ้ย ไม่เชื่อ ที่มาแล้ว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
First blood.
เหลือตัวนึง เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว อุ้ย เอ้าทำไมชุบตัวเองไม่ได้อ่ะ
ฉันอยู่ข้างบนนะ
ขอบคุณนะ
ไม่เข้า
เชียละ
ได้
Double kill.
มันอยู่ข้างบนนะคุณระวัง
มันกันก่อน ใจเย็นนะ
ระวังนะ
ไม่ต้อง
เอาเชียละ เชียละคุณเหลือผมคนเดียว
สู้นะเธอ อยู่ ตรงไหนนะ
Double kill.
ดี
อะไรอ่ะ
รู้สึก พอขึ้นมาทันที
ขอบคุณนะ
แล้วคุณรู้จักเพลงทูตสวรรค์กับลูกซองไหม
No ไม่รู้จักเลยพอดี
ไม่รู้จักหรอ คุณชอบฟังเพลงแนวไหน
แนว ฮิปฮอป นิดๆเป็นเพลงเก่าๆแบบรุ่นเราๆอะไรเงี้ย
ฮิปฮอปหรอ เพลงเก่าๆอย่างเช่นเพลง
ว่าแบบแบบ
ยกตัวอย่าง
แบบว่าไม่เก่ากึ๊กก็เป็นตัวอย่างเหรอ เพลงอะไร
อะไรนะผมอืมเสียงคุณแหลมมาก
skill cooldown อยู่
你现在
skill cooldown อยู่
เหลือตัว
skill cooldown อยู่
First blood.
ไม่ต้องมาบอกบอกว่าเธอจะลา
Double kill.
กิล cooldown อยู่
เออเราอยากได้ยินเสียงหล่อๆของเธอ
ใจเย็นๆนะ
อะไรนะ
เราอยากได้ยินเสียงหล่อๆ พูดทั้งเกมได้ไหม
เสียงหล่อๆหึ
พูดทั้งเกมได้ไหม เออเสียงหล่อ
เสียงหล่อๆแบบไหน
แบบนี้แหละเอาแบบพูดทั้งเกมเลยได้ไหม
พูดทางเกมเหรอ
ใช่
ของอยู่นี่
มันหล่อตรงไหน
อืมเอาเถอะนะ ฉันพูดไปจ้ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณนะ
อะไรนะ
แต่แต่คุณต้องเล่นอีกตานะ โอเคไหม
เอานะ
แต่คุณต้องเล่นอีกตา
ไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไร
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เป็นไร
กิล cooldown อยู่
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ นะครับ
เราเจ็บบนเจ็บอยู่
นี่เหรอ
ขอบคุณนะ
ได้ไหมได้ไหมได้
First blood.
ได้ไม่ได้หรือเปล่า สายวอล
Double kill. ขอบคุณนะ
ถ้าคุณพูดว่าอะไรนะ ไม่คุณจมมาก
นะ
ไม่คุณจมมาก
ไม่
ไม่คุณจมมาก
ไม่ตรงมาก
ใช่ไม่จมมาก ฮะ
เราก็ได้นะ
โอ้มีใครได้ยินเสียงไหมที่เขาจมปะ
ตรงตรงมากเหรอ
ขอบคุณสำหรับหนึ่งหัวใจครับ
เรียนแล้วไป ไปเจอบอทปะ
ตีนขึ้นมาตีนขึ้นมา
First blood.
โอ้โห
Double kill.
เดินเลยแน่เลยเราไปแล้วจะตอนเนี้ยเรา
เฮ้ยตรงนี้หนึ่งตัว
กิล cooldown อยู่
แบบ โหแน่
นี่โดนลาดอะ
มา
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอก
แล้ว
กิล cooldown อยู่
นะ เล่นตาเล่นตาเล่นตา
พอเถอะพอละอ่านวะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อะไรนะ ไม่ไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
คุณจะเล่
บ๊ายบาย
คุณไม่อยากได้จริงๆหรอ